บทสวดตุลชัยยะบรรกรนม่มเมพุทธเตัสสาลตัตนะประยะักษ์อมนิกาเตชะประสิทธิประสีเท,ทวานารายะปรญเมสุราสิทธิพัมมาจินทะจะเตุโลกาคังาคาีงงรักกาสมุทาคูตุงคังคาจะสัพพมัชัยยะประสิทธิวันุเตชัยชยชัยชยะธานิธานิอมตะิบุตตินาทีนัชีชัยยะชัยยะข้คนละตนะนิสยนยัยนิรย์เศสนะ เมนุราชนคนนราชีชัยยะชัยะคังพีรัชโสมพีนาเคนทนาเคพีสาจักโอตกาลีชัยยะชัยะสุนิกิตาโรพีชยยะชยะสิงคีสุธาธานุมุทธาชยยะชยะวรุณมุกษาตราชัยยะชัยะธรรมปาทินากขัุรภันทุก ชยชยข้าเจ้าคนนัตุลงสกระผู้ชงศีลหักพระคธิปาชยชยปุรนมุขขยตาชิตาชิตาเสนีปุณณสุินอดีชยชยสุขาสุขาชีรีเสศชยธานีทะเลสทาสุธยาชยชยธานีสารตินธาชยชยมงกราดัญญาภวเชยชยปุรนนยเคชยชยรักเสสุระผู้เติชาชยชยธรรมเวนทัพนาชยชยราชาทิดาสัชัยชยชยปฐวิงสพังเชชยอนันตาปฏเจพุทธสาวังชยชย มาเฮสุโรหาโรฮริมเทวาเสียเชยัรมาชุลโขเสียเชยนาโควิณุโควิรุปโคจนที่มาลวิอินโทจะเวนเตโยจะพเวโรวรุโนปิจะอคิวโยจะตาสุโหนกมาโดทัตระโกอัตถาสักษะมหาเทวาชิติตาปัสะอัทโย เฮสิโนสาวกกาสภาชยะรามุพวันตุเตชยะธรรมโมจัสังโฆจากัสสะปานุจชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสธีพันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะชย์โฮตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธสสะสิริมัตโตอยังมรัสสจัปาปิมัตโตภราชโยโอโคสยมุทิเมเทปโมทิตาชยะตถาภะมะขะนามเฮสิโนชโยปิพุทธสสะสิริมัตโตอยังมรัสสจัปาปิมัตโตภราชโยโอโคสยมุทิเมเทปโมทิตาชยะตถาอินทันามเฮสิโน ชยโยเปริพฤตสสะสิริมัตโตยังมรัสสะจาปาปิมัตโตประทยโยุโคสัจมุทิมนเทบรมิตาชยตถาเทวะขนามิเฮสโนชยโยเปพิพฤตสสะสิริมัตโตยังมรสะจารปาปิมัตโตปราชยโยุโคสัมุทิมนเทบรธิตาเยตถาสุพันนะขนมิเฮสโนชฉยโยปพิพฤตสสะสิริมัตโตยังมรัสสจารปาปิมัตโตประทยโยุโคสัจมุทิมนเทบรมิตาเยยตถานาคขนามิเฮสโนชฉยโยปิพุทสสะสิริมัตโตายังมรัสตะจารปาปิมัตโตะปตา ขยัตตถาสะทำมัคคุณาไม่เห็นสีโนสันโตโพธิมูเลสักยานังนันทิัทโนเอวังตะวังวิชโยหงหิสยสุสังมขลิยบราศปันลังเกศิเสปะริโกคะเรอภิเสกเสษตพุทธานังขัคปตโตปโมคติสุนักตังสุมังคลังสุปะคะตังสุเดตังสุขโนสมุตโตเจ้สุเยหงพระมจาริสุปะทักขินังกัจจักมังวัจจักมังปะทักขินังปทักินังมโนกกมังปะนิหิเตปะทักขินาปะทักขินานิกขตาวะนะปันดัตเถปทักกิน เ<จ>ต่ธละาสุกตาวิลัญหาบุรุษสาสเนอโรภาสุกตาภูตธรรสังขจเพยยติภิสนันตุคนโตเยเทวาสิมิงทานิอธิขตตาธิภานุภาสุธาของโตสุกตาหันโตสัพทาละคันโตสัพพสัตตานังกัตุนโตชนัสสาสชนังยากาจิปัตนาเตสังสเพยุเรนโตมโนรัฐายุตตะกาเนปวัชันตุวัชสังวัชวราหกาโลคาจุปัตตวาเตสังมิวเรนโตสัพทากายสุขังกิตัสุขังอนันโตเนธาระหัง บทสวัสดธรรมะนี่ยาสุดตังเอมาเมสุดตังเอกังสมัยังภะคะวาสวัสดียังพันติ เตมาเนอนาทิเป็นพิกสัพอาราเมตตะโขพระควมภพิฆวัตเตสพิกวตติพเดนเตติเตพิกูพระควมภรโตปัจจโสสุงพระไวยตถาโวจจอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังเทตาวสาธาตุธรรมะเทตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังคารานิจติตัณถาคโตอภิสัมพุิติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตตวะอภิสัมเมตวะติคติเทสติปัญญเปติปัฏเปติวิวาเรติวิภชะติอุตานีกโรติสัพเพสังคารานิจ อุปาทาวาภิกขเวตตาถาขตานังอนุปาทาวาตาถาขตานังทิตาวัสสาธาตุธรรมะทิเดตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารทุกขารตังตาถาคตโตอภิสัมพุชชะติอภิสัมเณติอภิสัมพุชิตตวะอภิสัมเณตวะอจิขติเทเสติปัญญเปติปัจทะเพติวิวรติวิปัสสติอุตานีกโรติสเพสังขารทุกขาติ อุปาทานวัฏพิขเวตาธาขตาหนังอนุปาทานวัฏตาาขตานังทิตาวัสาธาตุธรรมวิธิตาธรรมนิยมตาสเพธมานตตาติตั้งนาธาขโตอภิสัมพุชิติอภิสเมเณติอภิสัมพุชิตตวะภิสัมเณตวะติกติเทเสติปันไดเปติปัตตเปติวิวาสติวิภัชติอุตานีกโรติสเพธมานตตาติอิธะโมโหจะเพิกถวาตมนาเตเพิกควาโตภาสิตังอภินันทุติบทสวดพัดเทกรัตตคาถา อฏิตังนันวะขเมยะนับปฏิเกนะคตังบุคคลไม่คนตามให้ถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพรูงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตถิตีตังเบหินั้นตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตเคลื่อนไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมทุกธาตุธรรวิปัสสติอสังหิให้อสัชงกปังตังเวทามนุปุหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งแม้เงินคอนแขนข้าวคนพอคุณและการชนันไว้กษัยว่ากิจามาแต่ปังโกธัญญามังสุ ในหิโนสังฆารนาาเเนันเทนะมหเสนนมัจจุนาเพราะการผเผเพี้ยนต่อมัจจุาซึ่งมีเสนามากยังไม่มีสำรับเราในบางวิหาริมาสัเพียงโหรต,ตะมัันทิตังสังเวคะเทกะระโตเสตสนโตอจิกเทมุนมุนีผู้สมบูรณย่อมล่าเรียกผู้มีความเปี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกิดกันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงแต่ทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวค,เวคนะปัจเจกขณะจะเพสังขาร,รานิทจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปกระทำนมกระทำทั้งหมดนั้นสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่น้อยไป สเปชชังข่าวทุกข่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามาทำารทำังมณฑสิ้นมันทุกคนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแกจะตายไปสเปชธรรมานันตตสิง่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารไม่ใช่สังขารนั่นมนสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัววัตถุของเราอสูบงชีวิตตั้งชีวิตมันของไม่ยิงทุกวังว่นานังความตายเป็นของยั่งยืนเราสั่งมายาไม่ตับพังของเราจะเป็นตายเป็นแท้ มานะปณิยุสนังเมีชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายบริสุทธิ์รอบชีวิตตั้งเมียนื้ตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมานังเมียนื้ตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะพันธที่สองเวตอายังกายดุจีรังร่างกายนี้มีเนื้ตั้งอยู่นานอเปยแต่ปัญญาโนพันปัสตังวิญญาณทุทเวนทิพเสียแล้วอดิเสตติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกระดิ่งข้ารังอิวะประดุดดังว่าท่านมาและท่านเฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตสังขาราสังขารทั้งงหลายยไม่่เที อุป,ปาธวิธธรรมมิโนมีความเกิดแล้วมีความเสื่อมไีธรรมดาอุบาเชตวานในรุชันติการเกิดของเรายันไปแต่สังมุปสโมุโศโคความเข้าไปสปงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นส่วนยิ่งสเปสตามันติเจ้าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ม่ได้ชุจันนิสเรที่แต่แล้วแล้วกำลังจะตายแต่เทวะหังวานิสามีเราก็จยากตายอย่างนั้นเหมือนกันและเที่มีเอตธอสังสยยัญความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย แม่แต่ยังกินจิยังกินจิกุศละกำรมังสเพยพระเตหิกตัางคนยนตนุ่นโมหันตุ สนัตพนโตยเทวาสมิงธานิแทีตาทขายุกาสัตาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาระมลนจ่นตัมาตาิดาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุนจ่นตัสัพเพยาิการสุกิตาหุนตุทุกขาปมุนจ่นตัสัพเพยาิกาสุกิตาหุนตุทุกขาระมลนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสัพเพอาจารยปัชยาสุกิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตัสัพเพนัคคิตาสุกิตาหุนตุทุ บูสดบูชาโมทวดนะโมโพธิสัตว์คันดิมายะอิติพุทธวานะโมโพธิสัตว์คันดิมายะอิติพุทธวานะโมโพธิสัตว์คันดิมายะอิติพุทธวามาติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเบคลเดโพธิคเดตาหิงเดหิงตาธรรมมทานในน้ำพะบุญทุกุศลสุทิ้งการนิทาวิหารมันไดเลเทราจะมัชานะว่กาจะพิฆโมสารามิกาธานาปฏิอุปัสกาามาจะเทศนสอนิีขามาจะอิสราสปานะครูดาสุขตาผูวกันตเตศรตกผู้ชาเจ้าปิจอรณสมภวะทังเสยราชธรรมทั่วบริกา ย่างใกังทมาวะลังก์ปฏิจจเตสเพปิทุกขาษาการุณดศังขยังท้าตุเถระจะตังธรมโมธรรมัตลาสภุกขลาสังโฆหงโตสมักภวะทายจะจาริยจัจจะอันเพรละขตุสัทธโมสเพปิธรรมะจาริโนวุติงสมปะบุเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตสันนังหงโตสเพปิปานิโนพุทธศาเสน่สมมาทารังปะเวสันโตกาเลเทโมปะวัสสตุวุติภาวายจัสตานังสมิทังในตูมีเทนิงมาตาปิตาจัตตาลัชฌังนิจจังลักขันติพุทธกังเอวังธรรมีนราชนโมปชังลักขันตุสัพพะทา เทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาทีนิทุกขาพยาปัตตาที่นี้พยาโสกปัตตาทีนิโสกกาหุ่นถูกสเพเปปานิโนเอตาวาตาจะอัมิเหทรัพยทังบุญญชนเมืองสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสุติยาทานังพรทันตุสัพพายาสีลังพรทันตุสัพพะธาภาวนาพิเตตาหุนตุข้าชนตุเทวตาคาถาสุมังคลัคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังนลทันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสโตรีขันตุนิรันตะลังหุตุสัพพังสุมังคลังและขันตุสัพ โอตสักพ <icana>, ังสุ adece, ่มังกำลังและขันตุสัพพเทวตาสัพสังขานุภาเวนัสสตีหันตูนิรันตลังสัพเพพุทธาปะรัปตาปะเจกานันเจยังพลังอรหันตานันเจเตยเชนารักขังบัญฐานมิสัพพโสสัพเพพุทธาปะรัปตาปะเจกานันเจยังพลังอรหันตานันเจเตยเชนารักขังบัญฐานมิสัพพโสสัพเพพุทธาปะรัปตาปะเจกานันเจยังพลังอรหันตานันเจเตยเชนารักขังบัญฐานมิสัพพโสสัพเพพุทธาปะรัปตาปะเจกานันเจยังพลังอรหันตานันเตเนนาััังบสพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันเจงพลังอรหันตานันเจเตชนาลังขังพันามิจตพสโสัเพพุทธาพระปะตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันเตเชนาังขันามิจะโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันเจงพลังอรหันตานันเตเชนารังขังพันธามิจะโสสัพเพพุทธาพระปพตาปเจกนันเจงพลังอรหันตานันเตเชนารังขังพันามิจตพส ด้วย mana แห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดเทอญพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกลาอเ่ศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมมหาราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงคู่เสด็จสุขสมัญคะไล่ก้อนนี้ทรงเป็นบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีหลังรายได้อันสุดเฉลีมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำคำว,ว่าไม่มีอดอยากยากจนเขาจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ามีสุมมาที่ถืตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน<ม>แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรง,งอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในยมภิกษุณีบทประเสริฐประเสริฐพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดศส่ทีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามถึงข้อมูลได้จัดสร้างขึ้นให้เป็นไปพุทธานุภาพเทวาาาานนนุุภภพพและทธอััศกดิิิ์์ส อันในผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุประการเทิน